ครับผมนายสุวัฒน์ เออทอ ครับเป็นหมอดิน อาสาตำบลห้วยยางโทน เป็นประธานของธนาคารปุ๋ยอินทรีย์ของอำเภอปากท่อจังหวัดราชบุรีนะครับ
ปัญหาอุปกรณ์เดิมที่ใช้ทำน้ำหมักผลไม้หรือปลา อุปกรณ์เดิมเป็นแท่งสีงาม กระทุ้งหลายครั้ง จนกว่าส่วนประกอบจะละเอียดแล้วจึงกวนน้ำ ทำให้กินทั้งแรงและเวลาอย่างมาก เพื่อลดการใช้แรงและเวลาในการผลิต นายสุวัจน์ เออทอหมอดินอาสา จึงคิดค้นอุปกรณ์ทุ่นแรงขึ้นมาจากวัสดุเหลือใช้ เครื่องมือที่ใช้ผสมส่วนประกอบ
ขั้นตอนมันก็จะมีลักษณะใช้ เครื่องมือที่ประดิษฐ์ขึ้นมาที่คิดค้นขึ้นมานะครับก็จะ มีองค์ประกอบของมีมอเตอร์ มีแกนที่จะปั่น นะครับแล้วก็ โครงสร้างเนี่ย ก็ใช้วัสดุที่เหลือใช้ของกลุ่มที่ไม่ได้ใช้งานก็คือมีทั้งมอเตอร์มีทั้ง อุปกรณ์ที่ไม่ใช้นะครับเช่นสายไฟพวกเบเกอร์อะไรตรงนี้นะครับก็มาส่วนผสมในการที่เราผลิต คิดค้นของการ เป็นเครื่อง สับบดของปลาหมอ มันก็สะดวกมากขึ้น ครับ
ส่วนประกอบของน้ำหมักมีอะไรบ้าง
ก็จะมีสับปะรดกากน้ำตาลรำแล้วก็น้ำ ส่วนผสมแล้วก็มีปลาที่ส่วนผสมนะครับ ก็จะเข้าไปในถัง
เรามาเริ่มทำน้ำหมักกันครับ โดยใช้อุปกรณ์ทุ่นแรงที่คิดขึ้นครับ เริ่มแรกใส่สับปะรดและปลาที่เตรียมไว้ ใส่ซูเปอร์พอด2ลงตามไป ช่วยย่อยสลายวัสดุให้เป็นปุ๋ยอินทรีย์น้ำได้อย่างรวดเร็วมีคุณภาพ และเพิ่มธาตุอาหารในดินทำให้พืชแข็งแรงต้านทานโรคและแมลง ใส่กากน้ำตาล ใส่รำข้าว ใส่น้ำ หลังจากใส่ส่วนผสมนำเครื่องปั่นบดส่วนผสมให้เข้ากัน การบดส่วนผสมยิ่งละเอียด ทำให้กระบวนการย่อยสลายอินทรีย์น้ำเร็วขึ้น เมื่อส่วนผสมเข้ากันแล้วปิดฝาถังไม่ต้องสนิท เพื่อระบายแก๊สหมักทิ้งไว้ อุปกรณ์ชิ้นนี้มีผลต่อการผลิตอย่างมาก เวลาในการผลิตลดลงช่วยกระบวนการย่อยสลายไวขึ้น ด้วย idea การแก้ไขปัญหา ทำให้เกิดนวัตกรรมสิ่งประดิษฐ์ชิ้นนี้ขึ้นมา
เยี่ยมที่สุดในอำเภอปากท่อ